คุณแม่ถามหาซองเปา
ซองอยู่นี่ละ
อยู่นี่ใช่ไหม เอาให้คุณแม่หน่อยนะ
นั่นแล้ว ลูกหมดแล้ว ให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ จ้า จ้า
เพิ่มซองเพิ่มเงินอยู่หั่นหมด บอกกันแล้ว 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 บอกกันแล้ว
เดี๋ยวมียาดมอยู่ครับ โอ้ย สะอาดสะอาดมาเลย ยาวยาว
เอาเร็วๆ นางรำมาแล้ว โอ้ เขาจะไปล่ำตรงยาวไปเลยนะจ๊ะ ลงตรงยาว ชิดทางขวามือนี่ด้วยจ้ะ
ขาดตอนเลย ขาดตอน ขาดตอนพี่น้อง บ่มีแต่นางรำเด้อ พ่อรำก็มี ถึงวัดแล้วเด้อพี่น้อง แม่รำสวยเว้ย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ควันหลงนะพี่น้อง ควันหลงตามมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เอา เหมือนเพิ่งเห็นรูปงานแต่งป้ามาเลย เอาไปไป อาชี อาชีมายืนตรงนี้ลูก ถ่ายรูปคู่หน่อย ระวังรถ หันหน้าหน่อยครับ
อีก นางรำเข้าร่มหน่อย นางรำข้างหลังฮ้อนแดดพอแฮงแล้ว เร็ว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  มันร้อน สุดทางหลังมันก็สุดทางหน้าเลยพี่น้อง
รูปขบวนนะคะ ชุดแห่นี่ไปยืนถ่าเลยนะคะ ไปยืนถ่าก่อน ไปยืนคอยต่อท้ายขบวนกฐินนะคะ เราจะแห่สามรอบ แห่สามรอบนะคะ แล้วถึงจะเข้าสู่พิธี
อย่าฟ้าวครับ อย่าฟ้าว เดี๋ยวเอารถลงรถก่อน
ยับไปก่อนค่ะ เดี๋ยวรถเครื่องเสียงจะมาจอดข้างหน้านะคะ ขอทางตรงนี้นะคะ ขอทางให้รถเครื่องเสียงหน่อยนะคะ ขอทางให้รถเครื่องเสียง ขวาค่ะ ชิดขวา ชิดขวาค่ะ ชิดขวาเข้าไปหน่อยนะคะ ขอรถเครื่องเสียง รถเครื่องเสียง ขอทางค่ะ ขอทางให้รถเครื่องเสียงหน่อยนะคะ ขอทางให้รถเครื่องเสียงนะคะ
สวยๆ
ต่อแถวอย่างสวยงาม
ตอนนี้กำลังวุ่นวายเลยพี่น้อง กำลังหาที่ กำลังวุ่นวายใส่ผมกันอยู่ เดี๋ยวจะแห่รอบวัดกันเลยพี่น้อง ตามดู
เราจะแห่รอบศาลา
จะแห่รอบศาลาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อน ยังไปต่อได้ เอาดูกันยาวๆเลยนะพี่น้องเด้อ ว่าจะตัดคลิปไม่ตัดหรอก
กุฏิหลวงพ่อใหญ่ทางทิศเหนือนะคะ รอบที่สามจะเข้าประตูทางทิศเหนือนะคะ ไม่ได้เข้าประตูนี้นะคะ
เดี๋ยวมาดักหน้าเลยเรา สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ออมสินออนทัวร์